พี่น้อง เฝ้าเฮือนให้เพิ่นซุมื้อ เหลียวเบิ่งซุมื้อพี่น้อง เครือบักโตนเครือนี่ อู้ มันได้ค้างดีขนาดพี่น้อง กำลังเป็นหน่วย บ่มีคนดูแลเด้นี่พี่น้อง พ่อใหญ่ลาวเสียโตแล้ว บ่มีคนดูแล แต่ว่าเป็นหน่วยดีดี พี่น้องจ๋า เบิ่งดูพี่น้อง บักโตน พามาเบิ่งบักโตนดกพี่น้อง โอ้ หน่วยหนึ่งอยู่เทิงเสาไฟพี่น้อง ข้างล่างก็มี นี่ไง เฝ้าให้เพิ่นพี่น้อง โอ้ย ผิดกับของเจ้าของ ประคบประหงม บ่เป็นหน่วย เดี๋ยวพาเบิ่งของเจ้าของพี่น้อง นี่ของเจ้าของพี่น้อง ปลูกตั้งโดนแล้ว บ่เข้าท่าบักโตนพี่น้อง ไคแน่แต่บักบวบ อันนี้ก็บักโตน บ่เข้าท่าคือกันพี่น้อง อยู่นาคือกันพี่น้อง อยู่รีสอร์ทคือกัน บ่งามพี่น้อง จักเป็นแนวใด แต่บักบวบผัดงามพี่น้อง ดอกนี่ดก แมงภู่ก็มาตอม ได้ขายประจำพี่น้อง บักบวบนี่ โอ้ มันมีวิธีอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ ในการปลูก อันนี้ก็บักโตนอยู่นาพี่น้อง เนี่ย โอ้ย ก็แม่นคิดผิดหลายพี่น้อง ว่ามันสิได้ขายบักโตนว่าซั่น บ่ทันได้เป็นหน่วยอยู่ โดนเลยเด้นี่พี่น้อง อันนั้นข้างหนึ่ง ปกติปีกายนี่สิปลูกบักบวบ โอ้ คิดผิดหลาย ยายจิ๋วคิดผิด พี่น้อง ขนาดข่อยจับมัน ข่อยจับมันไต่ขึ้น มันบ่ไต่ ว่าแต่ว่ากำลังสิเป็นหน่วยแต่ละพี่น้อง มากันต้นหอมตัวนี้ ต้นหอมลูกกลม โอ้ย คิดผิดพี่น้อง ถ้าเป็นบักบวบ ข่อยได้ขายหลายหุ่นละ พี่น้องเอ้ย บักบวบ บักบวบนี่ ยายจิ๋วเคยปลูก 4-5 ปีแล้วพี่น้อง เฮาก็เลยแบบ เฮาเฮ็ดซ้ำๆเนาะ เฮาเลยรู้จักว่ามันต้องเฮ็ดจั่งใด อันนี้ อันบักโตนนี่เป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับยายจิ๋ว มันต้องดูแลหลายกว่านี้อยู่พี่น้อง เดี๋ยวปีหน้าเฮ็ดใหม่เนาะพี่น้องเนาะ นี่เลยจ้า เฮ็ดเกษตร มันต้องทดลอง น้ำเต็มสระ หญ้าก็ฮกพี่น้อง บ่ได้มาตัดหญ้า หาเลาะเบิ่งนาก่อนพี่น้องเอ้ย